สวัสดีค่ะปิกนิกนะคะ มาจากพัทยานะคะ วันนี้นะคะจะมาทำปากกระจับกับคุณหมออาร์มค่ะ ที่ Beproud Clinic ค่ะ ปัญหาที่อยากมาทำนะคะ ในวันนี้ก็คือว่าปากนะคะไม่เท่ากันนะคะ ปากข้างบนนะคะจะหนามันไม่เป็นทรงค่ะ มันไม่ดูละมุนค่ะ ก็เลยอยากมาให้คุณหมออาร์มทำให้ค่ะ เพื่อนไปทำปากมานะคะ แล้วก็ออกมาสวยมากค่ะ ก็เลยสอบถามรายละเอียดว่าทำที่ไหน ก็เลยมาทำที่นี่ค่ะ